รักแรกมหาราช หนังสือรักแรกมหาราชเล่มนี้ ได้กล่าวถึงเรื่องราวส่วนพระองค์ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ตั้งแต่ครั้งทรงพระเยาว์จนถึงครองราชสมบัติ ถือเป็นประวัติศาสตร์ทรงคุณค่าสำหรับชาวไทย ทรงเป็นต้นแบบที่ควรดำเนินรอยตาม ทั้งพระราชจริยวัตรอันงดงาม ทรงใฝ่ศึกษาเรียนรู้ในศาสตร์แขนงต่างๆ จนแตกฉาน และมีความคิดสร้างสรรค์ ดำรงตนในแนวทางความพอเพียงมาตลอด และที่สำคัญ ทรงมีความรักต่อสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ซึ่งเป็นความรักที่งดงามและน่ายกย่อง เรื่องราวส่วนพระองค์ที่น่าประทับใจนี้ รวบรวมจากหนังสือพระราชประวัติ หนังสือพิมพ์รายวัน และเอกสารต่างๆ เพื่อให้พสกนิกรชาวไทย ได้ชื่นชมพระบารมี และมีแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต ให้มีคุณค่า ทั้งส่วนตนเอง และประโยชน์ส่วนรวม